เกมที่เรารักในที่สุดก็นับ สาม จนได้นะครับ กับ Ragnarok Online นั่นเองเนาะสำหรับเกม ไอ พี นี้นะไม่น่าจะมีใครที่ไม่รู้จักเนาะในการเล่นเกมในวงการเกมนะครับ เกมที่เป็นตำนานนะครับ จนทุกวันนี้ก็ยังมีเปิดอยู่มีเปิดภาคใหม่มือทงมือถืออะไรอีลุงตุงนางไปหมดเนาะก็มีประกาศล่าสุดนะครับกับ Ragnarok Online สาม นะครับเฉยๆเลยเนาะไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเป็น Ragnarok Online สาม ก็โดยเบื้องต้นเนี่ยตัวเกมจะ cross platform นะครับ พี ซี แล้วก็เป็นบนมือถือด้วยเนาะก็รอลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นตัว first trailer เลยนะครับ ที่ทาง Official เขาปล่อยออกมาครับ ก็คือมีการยกเครื่องของ Engine เอาจริงๆก็ first impression สำหรับผมเองนั้นรู้สึกว่ามันก็จะภาพคล้ายๆ เป็นแบบเหมือนของเกมแนวมือถือ พวกภาคใหม่ๆหลังๆเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนภาพจะไปทางสไตล์นั้นนะครับ แต่ก็ ยู ไอ เนี่ยก็คือเขาเล่นบน พี ซี ได้นะครับ แล้วก็ระบบก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัวของ Ragnarok แบบ Classic Original บน พี ซี เลยเนาะ ก็มีโชว์เอฟเฟกต์สกง skill อะไรต่างๆครับที่ปรับมาให้มันแบบเออทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับ มีการยกเครื่องตัวของ Engine ที่ใช้ แล้วก็ระบบต่างๆเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวพาดูกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าสนใจเลย โดยตัว trailer ที่เขาปล่อยมาเนี่ยก็คือมีไปถึงคลาสสามเลยนะครับ ก็รอลุ้นกันดูอีกทีว่าเดี๋ยวเปิดจริงมีเพิ่มเติมแค่ไหน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของ พี ซี เนาะตัวเกม พี ซี Original เนี่ยเขาไปกันคลาสสี่แล้วใช่ไหม ก็ในตัว trailer เนี่ยคือเขาก็ปล่อยมาถึงคลาสสามเลยนะครับ แล้วก็รอข่าว cbt เร็วๆนี้เนาะซึ่งตัวของการสมัคร Test Close Beta นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ทาง Official เขาก็ปล่อยลิงก์ให้พวกเราไปลงทะเบียนร่วมขอสิทธิ์เข้า test กันแล้ว ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่ามือถือเขาจะเล่นได้พร้อม พี ซี หรือเปล่าเนาะอันนี้รออัปเดตทีละกันนะครับ เพราะว่าคือข่าวหลุดมาแล้วก็มีนี่แหละเพิ่งมี First Trailer นะครับ แล้วก็ให้ลงทะเบียนเลย ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะให้ test ทั้ง สอง ระบบหรือเปล่า แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตัวเกมเนี่ยเป็น สอง ระบบเลยนะ บน พี ซี ด้วยแล้วก็มือถือด้วยเนาะก็ไปลงทะเบียนกันดูแล้วกันนะครับ มีทั้ง สอง ช่องทาง มีแฟนเพจให้ติดตาม มี Discord ให้ติดตามนะครับ ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆ กันได้นะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ดู trailer กันไปยาวๆครับ ระบบค่อนข้าง ดีเลยเนาะ ก็คือมีความเป็น Ragnarok แบบอ่าเรียกว่าไงดีแบบ Original นะครับ แล้วก็มีระบบใหม่ๆ อย่างพวก raid สิบ คนเนาะ ระบบ Guild War Guild League อะไรที่เขาโชว์ให้ดูนี่ก็คือนัวถูกใจสายชอบ war ปราสาทกันแน่นอนนะครับ ก็ดูแล้วเป็นสเกลแบบบึ้มบ้ามดี แต่ไม่แน่ใจว่าพวก ยู ยู ไอ ต่างๆเนี่ยคือผมมีความรู้สึกว่า ยู ไอ มันจะไปทางมือถือมันมันก็เต็มเต็มจออยู่นะครับ ใครที่ไม่ชอบเกม ยู ไอ หน้าจอรกๆเนี่ยไม่แน่ใจจะถูกใจตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ Ragnarok อะเนาะเวลา war เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ มันก็จะแบบเกลื่อนๆเต็มๆจอกันหน่อย ซึ่งการติดตามข่าวสารเนาะก็ Ragnarok Online สาม เลยนะครับ ที่ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเขาก็จะมีลิงก์ไปที่ตัวของ X นะครับ หรือว่า Twitter เนาะให้ด้วยนะครับ มี Discord มีเว็บไซต์อะไรให้พร้อมเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการลงทะเบียน ขอสิทธิ์ในการจะเล่น Closed Beta Test นะครับ เหมือนเลื่อนลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอเป็นอันนี้นะครับณวันที่ผมทำคลิปนั้นเนี่ยก็เพิ่งลงไว้ หนึ่ง วันเองเนาะก็จะเป็นแบบฟอร์มตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปกดลงทะเบียน survey กันได้นะครับ ก็จะมีให้ตอบคำถาม นู่นนี่นั่น blah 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 นะครับเนี่ยก็หาดิสตัวของ Discord ไอ ดี ของพวกเราเนาะหมายเลขโทรศัพท์อีเมลอะไรก็ใส่ไปครับเนี่ยแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ทดสอบ ผมเพิ่มเติมสำหรับวิธีการหา Discord ไอ ดี ให้เนาะก็ ตรงรูปโปรไฟล์ Discord ของพวกเราแต่ละคนเนี่ยมันจะมีให้กด Copy ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเปิดตัวของ Debug Mode ก่อนเนาะก็เริ่มด้วยการกดไปที่ User Setting ครับ แล้วก็ Advanced จากนั้นตรง Developer นะครับไอ้ตรง Developer Mode เนี่ยปกติแล้วมันจะปิดอยู่นะครับ แล้วก็ทำการเปิดมันนะครับ กดปิดหน้านี้ไปแล้วก็มาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเราอีกรอบหนึ่งก็จะมี User ไอ ดี ขึ้นมาแล้วครับ ก็แค่กด Copy แล้วก็เอาไปวาง ตรงไหนก็ตามที่เขาต้องการข้อมูล Discord ไอ ดี ของเราครับ มันจะเป็นตัวเลขเยอะๆเลยนะครับ ก็คือวิธีการหาก็คือตรงนี้ ส่วนใครทำในมือถือ อันนี้ลองดูแล้วกันนะ มันมันทำเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่า ไอ ยู ไอ ของมือถือโปรแกรม Discord มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ลองดูแล้วกันเนาะ ก็คือเข้าตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced เปิดตัวของ Developer Mode แล้วก็ไปจิ้มตรงโปรไฟล์เรานะครับ มันก็จะมีเมนู Copy ไอ ดี มาให้เอาไป Copy แล้วก็เอาไปกรอกได้เนาะอ่าทีนี้คือเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิด ผมไม่แน่ใจว่าเปิดทิ้งไว้มันมีปัญหาอะไรไหม แต่ว่าคือเดิมๆมันปิดเนาะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ปิดครับ <laughs> แล้วก็ไหนๆก๊อปมาแล้วก็เอาเลขไปจดเก็บเซฟตรงไหนไว้สักที่หนึ่งก็ได้ครับ เผื่อ ทำธุรกรรมสมัครเกมอะไรต่างๆ แล้วเขาต้องการอีกส่วนใหญ่พวกหลายๆเกมที่เขาต้องการข้อมูล Discord อะครับเขาจะใช้เลข ไอ ดี ตรงนี้กันทั้งนั้นเลยเนาะอ่าก็แนะนำวิธีการหาเลข ไอ ดี Discord กันไว้เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวกดไปอีกมันจะมีคำถามประมาณว่า คำถามเกี่ยวกับ คนที่เล่น Ragnarok มานานๆนะครับ มันจะมีแปลกๆอยู่อันนึงก็คือว่า monster ประเภทโปลิงตัวไหนที่สามารถ disarm weapon ได้ ก็เห็นว่าให้ตอบ Meta Ring นะครับ มันจะมีโปลิง Angel Ring อะไรพวกนี้ Marine ก็ตอบเป็น Meta Ring แล้วกันถ้าเจอข้อนั้นนะ คิดว่าข้อนั้นแหละที่จะงงๆกันนิดนึง คือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ monster โปลิงเนี่ยมันมี disarm weapon ด้วยเหรอวะ อะไรประมาณนี้นะครับ คือตอนสมัยเล่นน่ะไอตอน Meta Ring เข้าก็เคยได้ไปตีอยู่นะแถวแถวเมืองของอ่าคลาสมือปืนใช่ไหมแต่จำไม่ได้ว่ามัน disarm weapon เราได้นะครับ มีคำถามอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็คือข้อเดียวข้อนี้แหละที่คิดว่าน่าจะน่าจะยากแล้วก็หลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับ ก็เลือกตอบ Meta Ring เนาะที่เหลือก็ตอบปกติครับ แล้วก็ลุ้นดูว่าเราจะได้สิทธิ์อะไรยังไงกันเมื่อไหร่เนาะก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารกันต่อไปครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันมาแจ้งข่าวกันครับว่า Ragnarok Online สาม กำลังจะเปิดให้เล่นนะครับ แต่ก็ยังนี้ยังอยู่ในช่วง Alpha Test อยู่นะครับนี่คือรับสมัคร Closed Beta เนาะก็รอดูกันยาวๆต่อไปครับ ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปกับ trailer เต็มๆจากทาง Official อีกทีหนึ่งครับ คลิปนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับบ๊ายบายครับ